คุณกำลังรับชมรายการ GameMerr Eorror สวัสดีครับ นี่คือรายการ GameMerr Eorror นะครับ วันนี้จะมาโปรโมทไลน์เอ้ยไม่ใช่ วันนี้จะมาโปรโมท Minecraft เซอุยนะเซิร์ฟเวอร์นะครับ 1.7.2 นะครับ โอเคครับ ผมก็จะมาโปรโมทนะว่าอันนี้บ้านผมเองครับ โอเคครับผม บ้านผมนี่มันเกรียนๆใช่ไหมฮะบ้านข้างนอกโคตรเกรียนนะ เดี๋ยวดูบ้านข้างในเกรียนกว่านะฮะ นี่ครับบ้านเกรียนบ้านเกรียนมาโคตรรกเลยใช่ไหมครับ เราไม่เคยทำความสะอาดบ้านนะ เลยรกมาก นะฮะ ผู้ชายก็อย่างเงี้ยครับทำบ้านรก นะครับ นี่คือฟาร์มข้างล่างผมนะครับ นี่ คุณสงสัยว่าทำไมผมบินได้ผมไม่ใช่แอดมินนะฮะ บางคนนะ ผมไม่ใช่แอดมินนะ แต่ผม เติมยศ VIP เติม50 บาท เป็นในเว็บอะไรพวกนั้นอ่ะ เป็น VIP ก็จะบินได้นะฮะ สำหรับมือใหม่ก็อาจจะไม่รู้ หรือไม่ก็เป็นเซิร์ฟเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เพิ่งเล่นเซิร์ฟด้วยนะฮะ ผมก็มาทัวร์เล่นเฉยๆครับ นะลิฟดาว ทิ้งอ้าว อะไรวะเนี่ย อยู่ไหน โอ้ มีไก่เต็มเลย ไก่ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ โอเคครับ บางคนก็อาจสงสัยว่าทำไมผมเปิดประตูเหล็กได้ ผม private เอาไว้นะ นะ ดูแล้ว ดูนะ อันเนี้ย ชื่อผมซาโตชิอารอนนะ แล้วก็ทาโบนัสซาเปิดได้ประตูนี้เท่านั้น เปิดได้แค่3คนนี้เท่านั้นนะ ก็คือมีผม มีเพื่อนผมอีก2คน อันนี้ก็เปิดได้เฉพาะผมคนเดียวนะ private ประตูทุกประตูก็เปิดได้ดูนะ เลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่ โอเคไปแล้วครับ เมื่อกี้คุณเห็นใบบัวใช่ไหมสั้นๆเมื่อกี้ มันที่เลี้ยงหมาเป็นยังไงแต่ผมไม่อยากบอกนะมันที่ลับในตำนานนะ โอ้ยเฮียรำคาญเพลงละเพลงดัง ครับโอเคขอโทษครับ บางคนก็อ่านรำคาญเพลงนะผมก็ขอโทษด้วย นะโอเคครับ นี่ที่เอนชานของผมข้างบนก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็กะว่าจะเป็นทำที่เก็บของนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำกัน โอเคนะฮะ นี่ผมก็จะพาไปชมโซนนะครับ โอเค เนี่ยหมาเฝ้ามันคือยามอะ เนี่ยยามเนี่ยยามอะยามเฝ้าประตู อ้าวเชี่ยมีไม่ปิดวะ เนี่ยเพื่อนผมทำอะไรไม่รู้กะกังมันรวมนะดูอันนี้มันปิดอยู่นะ มันไปไม่ได้นะครับใช่ไหมไปไม่ได้ แต่พอเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเดินไปได้เห็นไหมมันก็งงหลวมก็ต้องไปปิดสวิตช์ตรงนี้ นะ มันเปิดมัน ยังไงไม่รู้ วงจรกากางดูของผมวงจรเทพกว่าใช่ไหมครับ นะฮะนี่ทำรางรถไฟเล่นๆมันเคยเป็นกิจกรรมมาแถวนี้ นะครับ นี่ ที่เกิดซัมบี้แต่มันก็ไม่เกิดสักตัว นะฮะครับผม ชิงนี่รางรถไฟกะมาก นี่มันคืออะไรผมก็สงสัย คุณก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร อ้าวหลวง เอื้อม เนี่ยมันเปิดอยู่ใช่ไหมเปิดอยู่เปิดอยู่ ปิดเลยเห็นไหมมันปิดเลยอ่ะชิงชิง เนี่ยวงจร อะไรก็ไม่รู้เพื่อนมันทำ เนี่ยมันทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้ยุ่งยากผมก็ไม่อยากทำ มันจะเป็นประตูเข้าเมือง พูดผิดนะครับ เข้าเมืองนะประตูเข้าเมือง ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเกิน อะไรควายไม่รู้จะด่ายังไงด่ากลัว ที่หนึ่งที่สองนะเคยเป็นกิจกรรมใช่ไหม หินมันกระหลัวดินดีกว่า นะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะมันกระหลัว มันกระหลัวเพื่อนผมอะนะฮัลโหลได้ยินไหมครับช่างมันอ้าวไก่เกิดได้ไงอะ เทพจริงครับ ฮะ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ โอเคนะฮะ สักครู่ สักครู่นะครับนะ โอเค ชัวร์บ้านสักครู่เดี๋ยวค่อยตัดต่อคลิปทีหลัง นะนี่บ้านแอดมินบ้านแอดมินนะ บ้านแอดมิน ทุย บ้านเจ้าของโซนไป บ้านเจ้าของโซนบ้านเจ้าของโซน อ้าว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไฟไหม้ ปล่องไฟ ปล่องไฟ ปล่องไฟปล่องไฟ ปล่องไฟโอ้ย ปล่องไฟปล่องไฟ ปล่องไฟเอือ ปล่องไฟปล่องไฟ เอือ ปล่องไฟกะ เหือ
ตอนนี้เสร็จเรื่องพี่ด้วยนะ
โอเค ไหนอ้อมรวมนะอ้อมรวม ตู่เข้าออกไม่ได้ นี่แก โอเคนะ บ้าน NPC นะฮะ สวยตรงไหนก็ไม่รู้ เพื่อนผมมันทำนะติงต้องมาก นี่บ้าน NPC นะสวยๆตรงไหนก็ไม่รู้นะดู เลิฟ50เราเปลี่ยนบ้านเพราะโซนมันจะหายแล้ว เราอยู่โซนใหม่ถ้าจะมาก็ติดต่อมานะ มาย้ายของด้วยนะโซนจะหายวันที่สิ้นเดือนนี้ มันพูดได้งอนหลวมนะถึงใครก็ไม่รู้ มันจะเกรียนบ้านเราเลิฟ50ไม่อ่อนเปล่า เลิฟ50ไม่อ่อนนะฮะไม่อ่อนไม่อ่อนไม่มีใครอ่อน กาลีนาไม่อ่อนนะที่เป็นยาน อันนี้ก็บ้านเล็กๆนะฮะงอนหลวมเล็กๆเล็กจริงๆเลย มันก็เล็กจริงๆอ่ะ เล็กโคตรเลยอ่ะโอเคนะชมบ้านผมไปแล้วก็ไปชมสปาดีกว่า ไปชมจุดเกิดนะฮะ เนี่ยจุดเกิด อะไรเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไซอุยมาค่ะ 1.7.2 นะ ต้องการเติมบัตรแลก point VIP ไปที่ sayouiminecraft.com นะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ใต้ล่างเลย พิเศษ UAV สามารถบินได้ในโลกสปาในวิโซนเนี่ยที่ผมบินอยู่เนี่ย โดยการพิมพ์ทับไฟล์เนี่ยที่ผมบินเนี่ยก็ นะเท่มาก เจ๋งมากเจ๋งมาก VP นะ VP VIP กะ เอื้อ เนี่ยทางออกทางออก ทางออก นี่ทางออกหลายทางหลายทาง อย่างเขาวงกตนะฮะ อ่ะ creeper นะครับ creeper ซอมบี้ วัว ซอมบี้ผีด้วยการบินทับฟ้าการบินได้แล้วนะสักครู่9 นาที ด้วยพีสามารถบินได้นะโซน spawn ตามด้วยเรื่อง1 ถึง 9นะตุ๊ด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 นะอ่านผิดด้านนะ เติมบัตรไปแต่ยังไม่ได้ต้องรอ10 นาทีพิเศษพี่แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ นะโอเคช่างมันนะ สามารถเป็นสัตว์พวกนี้ที่ตั้งโชว์อยู่ได้นะครับนี่ซอมบี้ pigman นะ มีบินแล้วก็ทับฟ้าตัวอักษรสีเป้าหมาย เขียนเครื่องหมายนี้นะครับ ตามด้วยเลข1 ถึง 9หรืออักษร A ถึง S หน้าข้อความผมก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะช่างมันนะ เราก็ชมใต้ล่าง spawn ไปแล้วไปชม spawn ไปชมอย่างอื่นได้ครับแอดมินสร้างล้วนๆเลยครับสวยไหมครับ ดูแอดมินสร้างล้วนๆแล้วสวย แอดมินนะฮะเดี๋ยวผมค่อยบอกใคร มีอยู่2 คนนะแอดมิน อะไรเยอะ มีคนเดียวด้วยนะแอดมินกับเจ้าของเซิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ owner อะไรก็ช่างมันนะ นี่อะ ชิง โปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะ กะมาก ซอมบี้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  ซอมบี้ นี่ซอมบี้แมงมุม แมงมุมแมงมุม แมงมุมแอดมินสร้างหมดเลยนะครับ ดู RIP คืออะไรไม่รู้ โดนกิน เกมซอมบี้คำเตือนเก็บของก่อนห้ามนะของหายแอดมินไม่ช่วยนะ เราก็เลยช่างมันนะอ้าวลืมใส่ชุดเกราะโห อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้แต่คือมันชื่อเกมมัน RPG นะเกม RPG นี่ มันเกมยิงพลุ RPG RPG ตอนเข้าเกมมันจะมีอย่างงี้แล้วก็กดคลิกขวาที่ก็กดคลิกขวายิงใส่เขา เขาก็จะตายนะคลิกซ้ายทำอะไรเขาไม่ได้นะ ใครถึง25ใครฆ่าคนได้25ก่อนก็ชนะนะ มาดูที่ shop ดีกว่า เยอะเรา shop กะนะฮะ เยอะเรา shop กะ นี่ shop แอดมินนะ shop แอดมินยังไม่เกิดนะฮะยังไม่เปิดให้บริการนะครับ กำลังสร้างอยู่ Survival Game นะฮะ ล้วนสวยแม่ Survival Game เป็นเกมล่าชีวิต นี่ครับ ต้องหาของ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยเล่นแล้วกันนะ โอเคนะ อันนี้ก็อะไรวะ คนถือดาบอะชุดเกราะชุดเกราะ มียิ้มนะเก๊กเท่เก๊กเท่ เท่เลยหล่อเลยหล่อเลย นี่ดาบเท่เลยดาบดาบดาบ น่าดาบดาบ ดาบพลกะนะ ลองเข้าไปดูนะมันตูมากเทพจริงนะลืม นะโอเคโอ้ยบินดิลืม ครับ F L ว่า เนี่ยบินแล้วครับ VIP กะนะโอเคชมไปหมดแล้วไปดูที่อื่นมั่ง นะครับนี่แปลงเป็นไก่ นี่เอาของติดหลังได้ด้วย นะอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย ครับ HAT ครับชิง นี่หายไปแล้วไปอยู่บนหัวแล้ว นี่รอเลยนะ รอเลย รอ PVP กะนี่ ใครเจ๋งเข้ามาแต่ผมไม่เจ๋งผมจะถอดชุดก่อน เฮ้ยมีใครอยู่ไหม เงียบ ไม่มีนะไปหมดเลยอ่ะเป็นที่ฆ่าคนเล่นนะ ที่ฆ่าคนตายนะตรงนี้ มันมากอะ เทพจริงอยู่นะไม่เทพห้ามมา ไม่เทพห้ามมานะ นี่โฮมโซนบ้านที่ผมอยู่เมื่อกี้ต้องย้ายนะ โซนฟรี VIP ถ้าเป็น VIP เติม VIP มันก็มีอะเติม VIP ก็ได้โซนฟรีมาโซนหนึ่ง นะโอเค นะโอเค อันนี้ก็ถ้าไม่มีไม่ต้องไม่เติมเด็กเทพไม่เติม ก็มาสร้างนี่ หาตังขายเอาเองโปรเทค รัศมี6 ถึง 6มันไปดูในเว็บเอากัน ผมก็ไม่รู้ นี่หนึ่งอัน20โคตรแพงใช่ไหมขุดเอ็นว่ะช่วยป้องกันบ้านเราไม่ให้โดนทำลายนะ อย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย นี่เหมือนอย่างเงี้ย นะดูนะ นี่เอ้ยได้ยินเสียงไก่ นะโอเคครับ อันนึงก็หมวก shop ในตำนานนะ shop in the mode กะ นี่ฟรีไข่ฟรี โปรเล่นเลยย่า นี่เกิดไปแล้วสองตัว ไปขโมยเฉยเลยนะโอเค ที่ไหนไปดูกันนะสักครู่ เราต้องชมนะไม่มีอะไรน่าชมเลย วันนี้พอขุดก็ขุดไม่ได้ใช่ไหม ขุดไม่ได้เลยอ่ะ นี่ดูของแรนะเมเซอร์เกมเมอร์ ดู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 นี่ หนึ่งอัน8 บาทนะ เทพมาก
อาจจะใช้วิธีรักษาด้วยการทายาหรือทำการ
นี่นะเห็นไหมอันนี้ห้ามเข้าเลยโหเทพจัง นี่โปรเทคนะโปรเทคก็วางแล้วเราจะตีแถวนี้ไม่ได้เลยอะ ขุดของเขาก็ไม่ได้อะ ตีรอบๆนี้ก็ไม่ได้อะ เป็นโซนของใครก็ไม่รู้อะ ขุดของเขาก็ไม่ได้จริงๆอะ
ก่อนก็ได้ว่าเบื้องต้นเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะ
ดูดิฮะเข้าบ้านเขาไม่ได้เลยนะ เทพมาก ดูว่าผู้เช่ามาคูใคร นะนี่ หนึ่งชุด3 บาทนะ ถูกมาก หาเงินยังไงล่ะครับต้องไปดูในเว็บนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องดูหรอกบอกเลยก็ได้ มันก็คือนะฮะแป๊บนึงคิดก่อน คืออะไรก็ไม่รู้นะครับแป๊บหนึ่งคิดก่อน พูดเรื่องอะไรวะลืมละ
เรียนโดนสร้างมานานมากแล้ว ปลวกมอดกัดกินซะจนผุพัง ฝ้าประตูพังหมดแล้วนะครับ แล้วก็ร้องเรียน
แป๊บนึงนะคิดก่อนกูลืมว่าจะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พูดเรื่องอะไรวะ
งบประมาณมาซ่อมให้
ว่าโปรเทคใช่หาตังยังไงใช่ไหม หาตังยังไงนะก็เนี่ยประกาศขายอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย ครับ นี่เมลอนขายอะไร นี่โอ้ยเหี้ยตกใจ
ก็โรงเรียน
เนี่ยก็ตั้งร้านขายของกันอย่างนี้เลย
ครับที่
ติดป้ายนะ
น่าจะทำการเรียน
ถ้าไม่ติดป้ายอาจจะโดนโด
แล้วดูสภาพนะฮะปลวกมอดกินทั้งหลังครับ
แล้วมันเสียงอะไรแปลกๆ
นักเรียนครูผู้ปกครองก็ร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าโรงเรียนบ้านหนองยูงตำบลหนองแวงนี้อยู่ห่างจากตัวจังหวัดเพียงแค่
นะครับ
12 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็ต้องช่วยกันรื้ออาคารเรียนทิ้งเพราะว่าถูกปลวกมากัดกินครับ
เนี่ยจะรีทุกสิ้นเดือนนะฮะ ในบ้านคน
โรงเรียนบ้านหนองยูงก่อตั้งตั้งแต่ 14 มิถุนายน
เขาจะรีทุกสิ้นเดือน
2465 หรือประมาณ
ก็จะประกาศขายของไว้ตรงนี้นับเป็นส่วนใหญ่ฮะ
99 ปีแล้วครับ สอนนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 จนถึงป.6 รวมทั้งสิ้น 107 คน
อะไรจะถูกขนาดนั้น
มีครู 9 คน อาคารเรียนที่ผุพังเสียหายต้องรื้อทิ้งเป็นอาคารเรียน 2 ชั้น ครึ่งหนึ่งครึ่งไม้สอนนักเรียนชั้นป.1
นะดูนี่เนื้อซอมบี้ช่างมันนะนี่
ถึงป .6 สร้างมานาน 42 ปีแล้วนะครับโรงเรียนนี้ที่ผ่านมาโรงเรียนเสนอของงบประมาณไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบำรุงอาคาร
นี่นะ ของแร่เต็มเลยใช่ไหมฮะ
แต่ก็ไม่ได้รับการดำเนินการ
โอเคแมปนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับสปากันโอ้ยเข้าตัวจัง
จึงขอความช่วยเหลือจากตำรวจ โลตำรวจผู้รับใช้ชุมชนหนองยูงพลานชัย
นี่กับสปา
สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดครับแล้วก็ครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยูงมาเป็นจิตอาสาครับขนย้ายสิ่ง
อันนี้ไปแล้วอันนี้แมปที่โดนรีไปสักพัก
ค่อยๆรื้ออาคารเรียนเองแต่คาดว่าจะใช้เวลารื้อทั้งหมดไม่เกิน 2 เดือนครับหลังจากนั้นก็คงจะต้องหา
อันนี้ที่ฆ่า Enderman โดยเฉพาะนะฮะ สิ้นเดือนจะมีมังกรดำเกิด
แล้วก็รองบประมาณจากทางราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยสร้างหรือ
นี่ หายไปแล้ว
มีจิตศรัทธาอยากไป ทอดผ้าป่าช่วยสร้างโรงเรียนอะไรก็
สิ้นเดือนจะมีมังกรดำเกิดนะ เสียงมันหลอนนะไปด้วย
ภาคอีสานตอนนี้มีฝนตกบ้างในบางแห่งนะครับแต่ปรากฏว่าถนนบางสายเนี่ยมีรถบรรทุกที่
เสียงมันหลอนนะไปแล้ว โอเค ไปละ
ยางพาราแล้วก็ยางน้ำยางพารา
นี่ นะ ที่ฆ่า
ไหล ถนนปรากฏพอฝนตกมาก็ทำให้
Enderman นะ
ถนนลื่นครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
สิ้นเดือนจะมีมังกรดำเกิดทุกครั้ง
นี่เป็นหนึ่งในรถบรรทุกขนน้ำยางพาราอีกหลายๆคันที่วิ่งไปมาในหลายเส้นทางของจังหวัดเลยครับ
นะ นี่ก็นรกนะ
ที่ปล่อยน้ำยางไหลลงพื้นถนนนอกจากจะสกปรกแล้ว
นรก เราสร้างนรกที่ไหนไม่ได้ ต้องมาที่สปาเท่านั้นนะครับ
ก็ยังส่งผลให้พื้นถนนนั้นลื่นครับนายทวีบูรณวิจิตรหนึ่งในผู้ประสบเหตุ
เข้าใจไหมฮะ ต้องมาที่สปาเท่านั้นนะฮะถ้าจะมานรก
ก็บอกว่าขับรถมาที่เส้นทางนี้ด้วยความเร็วเพียง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง
ถ้าไม่มาถึงจะสร้างประตูวาร์ปได้
แต่พอเข้าโค้งเนี่ย
มันก็ไม่ผ่านมิตินะ
บังคับรถไม่ได้ครับลื่นถลายพอแตะเบรกเท่านั้นล่ะ
เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้มันไม่ผ่านมิติ
ก็เสียหลักพลิกคว่ำเลยครับปัญหานี้แขวงการทางเลยที่ 2 ด่านซ้ายร่วมกับสถานีตำรวจภูธรด่านซ้ายและอีกหลายหน่วยงานก็ระดมเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดคราบน้ำยางพารา
นี่ ในนรกก็จะมีสัตว์นรกเยอะแยะนะมี
ที่เปรอะเปื้อนอยู่บนพื้นถนนสายนครไทยด่านซ้ายครับ
ของแร่เต็มนะ โอเคกับสปา
ทำให้ถนนลื่นฉะนั้นขอความร่วมมือหน่อยครับผู้ประกอบการชาวสวนยางนะครับขนน้ำยางมาแต่ว่าอย่าปล่อยให้มา
นะนี่กับสปาละผ่านนรก
เลอะผิวการจราจรด้วยครับ
นะ นี่กิจกรรมอะกิจกรรมมาทุกสองเสาร์
ช่วงนี้ไปติดตามปัญหาอื่นๆจากกองสำรวจปัญหาจังหวัดครับ
นี่ ลองเล่นกิจกรรมหนึ่งนะ สปีดรันก็กิจกรรมล่าสุดเนี่ย
สวัสดีครับพบกับผมปายศ
อาทิตย์ที่แล้วนะ
อินเทอร์เน็ตไม่เลยตอนนี้ผมมาอยู่ที่ปากใต้บ้านเรา
นี่ ย่า สาธิตเล่นรอบเดียวพอ
เทศบาลเมืองบ้านผู้อำเภอหาดใหญ่สงขลาครับ
นะฮะ มาฝึกกิจกรรมได้นะที่นี่ อาทิตย์หน้าไม่มีรออีกอาทิตย์หนึ่งนะ วันนี้วันอะไรเนี่ยอ๋อวันเสาร์ก็ต้องรออาทิตย์หน้าอีก7วันนะกิจกรรมใหม่ก็จะมานะครับอยากรู้ก็ไปดูนะเว็บเซอุย เขียนว่าเซอุยใน YouTube แล้วก็ไปหาเลย หรือจะให้ผมเอาลิงก์ได้ก็บอก เดี๋ยวให้ลิงก์เดี๋ยวเราก็ไปหาเอาเองแล้วกันว่าจะเอากิจกรรมไหน มันมีกิจกรรมเยอะมาก นะ เพื่อนผมไม่อยู่แล้วมันอยู่แต่มันไม่อยากเล่นมันอายกล้อง เอื้อ แอะ แอะ แอะเนี่ยตายเลยก็ต้องเล่นใหม่นะตาของไม่ตกนะฮะลืมบอก เนี่ยตาของไม่ตกเลยดูครับของหายไปแล้วอ่ะนี่มาแล้ว หน้าตาของไม่ตกอ่ะจริงๆอ่ะ ฟิวโอ้ย น้ำสปานะโอเคกิจกรรมก็สาธิตไปแล้วสปาก็สาธิตไปแล้ว งั้นก็ขอโปรโมทเซอุยเพียงเท่านี้นะโอเค นะ เดี๋ยวโปรโมทเซอุยแต่เพียงเท่านี้ก็พอแล้วขี้เกียจ เดี๋ยวพี่จะใช้คอมแล้วเออ นี่ VP ลืมบอกนะ มันมีให้ซื้อมาด้วยนะครับ ซื้อมาต้องไปดูในเว็บไซต์นะเดี๋ยวผมให้ เว็บไปดูด้านล่างนะ โอเคนะครับ
ป่าไม้โลก
นี่วงจร
ป่าไม้เองได้มีการจัด
นี่ปิดประตูอัตโนมัติด้วยแป๊บนึงค้างเซิร์ฟค้าง
ลองมาดูว่าใครมีอะไรดีๆนะครับก็ส่งไปได้ที่
นี่ปิดละ
Facebook แฟนเพจของเครือข่ายป่าไม้
อันนี้ผมทำไปทำไมอันนี้จริง
วันที่ 19 มีนาคมนี้ครับส่วน Special Report วันนี้ครับแม่บ้านหลายคนใช้เวลา
เนี่ย นะมันก็ค้างอยู่
และเล่น Facebook นะครับแต่ปรากฏว่ามี
ลงก็ลงงี้
คนมาหลอกลวงให้ไปร่วมลงทุนกับสินเชื่อประเภทหนึ่งครับแล้วปรากฏว่าเขานำเงิน
ก็ได้ นะก็ได้ หรือจะลงอย่างนี้ก็ได้ขี้เกียจกดก็อย่างนี้เลย
ที่ต้องใช้จ่ายภายในบ้าน ใช้ไหวเนี่ย ไปร่วมลงทุนเพื่อปรับ
ถ้าขี้เกียจนะ
ทุนจากนั้นแก้ไขปัญหาด้วยการรื้อออกจากบ้าน
แต่วงจรอุตส่าห์ทำก็ต้องกดด้วยอ้าวค้างโอเคสักครู่
ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จาก Special Report นะครับตู้ปนข่าว3 ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เห็นไหม ดีมากดีมากก็จะ เออนี่ถังขยะผม จะทิ้งอะไรดีเออนี่สาธิตทิ้งหินตะไคร่น้ำ
ไดมอนรูผงน่องวัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง
นี่
ชนิดน้ำและ
เออเดี๋ยวลองทิ้งนะ ทิ้งไปแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งไปแจ้งความว่าภรรยาได้หายออกจากบ้านกว่าเธออาจถูกกักขังหน่วง
ดูนะมันทิ้งไปแล้ว เราทิ้งไปแล้ว มันค่อยๆไหลนะหรือจะเอาตั้งแต่ต้นนะ
ตามทาง
ตั้งแต่ต้นเลยดีกว่า
เรื่องราว
ใยหนึ่งเส้นคงไม่เป็นไร
นายประมวลประทุมได้เข้าร้องขอความ
โยนไปยังวะอ๋อโยนแล้วไปแล้ว
จากภรรยาของเขาได้หายตัวไปจากบ้านโดยไม่มีเบาะแสมานานร่วม2
นี่ไปแล้ว นี่
สัปดาห์แล้ว
เข้าตัวเฉยเลย
น่าจะถูกหลอกไป วันนั้นลูกไป
นี่กำลังไหลนะกำลังไหล ไหลไปแล้วไหลไปนู่นแล้วนี่มันจะไปแล้วไปแล้ว นะ ฟิวแล้วก็จะโดนลาวาหาไปนะ ใช้แก้วน้ำวางไม่ได้นะครับ ใช้ TNT วางไม่ได้ด้วย ต้องใช้ถ้าจะเอาน้ำก็ต้องใช้น้ำแข็ง นะหรือไม่ก็ต้องใช้แผ่นน้ำ นี่แผ่นลาวาต้องใช้แผ่นลาวาเท่านั้นนะ ถ้าจะวางลาวา ใช้แก้วไม่ได้ แก้วก็มีประโยชน์ก็คือเอาไปทำเค้กได้แค่นั้นแหละครับ แก้วตอนนี้มีประโยชน์แค่นั้น นะดูของนะผมสิ นี่แผ่นน้ำนะ นี่ใช้แผ่นน้ำเอาก็ได้นะถ้าไม่มีน้ำแข็ง แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องมีน้ำแข็งนะน้ำแข็งขายถูกนะ นี่ โอเคนะครับก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับอ๋อ โอเคนะจบคลิปแล้วครับบายครับเย้จบคลิปแล้วจบคลิปแล้วบายครับบายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ